อยู่ดีมาแช่งลูกคนอื่นให้ลูกคนอื่นตายนี่ต้องยังไงคะป้าโกรธจริงด้วยเอาเรื่องจริงด้วย มันเกินไปค่ะป้าฟ้องแน่นอนค่ะไม่ต้องไม่ต้องท้าค่ะขออนุญาตแคปค่ะ ฟ้องแน่นอนค่ะป้าไม่ต้องท้า ไม่ต้องท้าเลย ป้าไม่ต้องท้าเลยนะคะ ส่งให้ทนายโนบิเรียบร้อยทุกคนแคปหลักฐานเรียบร้อยค่ะป้า ทุกคนแคปหลักฐานไว้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วค่ะป้า ป้าไม่ต้องห่วงนะคะสบาย ค้นบาลานซ์มาให้พี่เลยโทรหาผู้จัดการแน่นอนเพราะว่า พฤติกรรมแบบนี้ไม่ควรไม่ควรอย่างยิ่งแล้วอยู่ดีไม่ได้รู้จักกันมาแช่งลูกคนอื่นให้ลูกคนอื่นตายนี่เป็นคนยังไงกันหรอคะคือไม่รู้จักกันเลย อยู่ดีมาแช่งลูกคนอื่นให้ลูกคนอื่นตายนี่ต้องยังไงคะ อันนี้โกรธจริงค่ะ ป้าโกรธจริงด้วยเอาเรื่องจริงด้วย เอาเรื่องจริงด้วยค่ะป้า ชาพี่ขอเบอร์ผู้จัดการร้านเลยอ่ะโทรหาผู้จัดการร้าน
ใช่ค่ะ
อ่า พอดีว่ามีพนักงานของทางร้านหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่าเห็นเขาเช็คอินแล้วก็ถ่ายรูปลงทางร้านนะคะคือมาทำพฤติกรรมไม่เหมาะสมอะค่ะ
อ้าวที่ไหนอะใครอะ
อ่าเดี๋ยวจะขออนุญาตมีไลน์ไหมคะเดี๋ยวจะส่งไลน์ให้ดูค่ะ
ชื่ออะไรคะถ้าเบอร์นี้น่าจะนานแล้วนะคะเพราะว่าเบอร์นี้ไม่มีใครโทรหาเลย
อันนี้เอามาจากหน้าเพจ
หน้าเพจ
ใช่ใช่มีมีไลน์ไหมคะเดี๋ยวจะ add ไลน์ไป
เขาทำอะไรอะเขาออกไปตั้งนานแล้วนะถ้าถ้าหน้าเพจมันคนละร้านน่ะถ้าหน้า
ใครใครออกไปตั้งนานนะคะ
แล้วชื่ออะไรอะคะ
เออใครออกไปตั้งนาน
คือถ้าถ้าคุณเข้าไปเบอร์เพจร้านอ่ะเป็นพนักงานเก่าทั้งหมดห้าหกปีที่แล้วนะคะตอนนี้เรามีเพจใหม่เรามีร้านใหม่แล้ว และเบอร์นี้ก็เป็นเบอร์ตั้งนานแล้วไม่มีใครใช้ด้วยเบอร์เนี้ย เขาชื่ออะไรเหรอ
อ่ะแล้วเราเบียร์เรียนสายกับใครอยู่เออตอนนี้
ก็เจ้าของร้านไง
อ่ะเจ้าของร้านชื่ออะไรนะคะขออภัยค่ะ
อยากรู้ว่าว่าเขาปฏิบัติอะไรไม่เหมาะสม
อ๋อพอดีว่าคือค่ะเบียร์
คืองงมากอยู่อยู่ดีๆโทรมาเบอร์นี้เพราะเบอร์นี้ปิดใช้ไปตั้งนานแล้ว
อ๋อ
ที่ลูกชายใช้อยู่ตั้งนานแล้วเพราะปกติเวลาเขาจะโทรมาหา เจ้าของร้านอะนะเขาเขามีอีกเบอร์หนึ่งซึ่งเบอร์นี้เราเราไม่ได้ใช้ตั้งนานแล้วเราโพสต์เราโพสต์ ใหม่แล้วซึ่งเราไม่ใช่ลงเบอร์นี้ถ้าติดต่อมาเรื่องร้านเบอร์นี้แสดงว่าเป็นห้าหกเจ็ดปีที่แล้วค่ะ
ห้าหกเจ็ดปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
เออเบียร์ขออนุญาตทราบชื่อคุณเจ้าของร้านหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ต้องทราบค่ะมีธุระอะไรเรื่องเด็กก็คุยมาเลยไม่จำเป็นต้องทราบชื่อเจ้าของร้าน ที่คุณบอกว่าพฤติกรรมไม่เหมาะสมเขาชื่ออะไรล่ะชื่อชื่อเฟซเขาอ่ะ
อ่า
อ่าพูดมาสิ
ขออนุญาตส่งรายละเอียดทางไลน์ได้ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่จำเป็นค่ะคุณคุณมาทำอะไรหรือเปล่า
อ๋อไม่ได้ทำอะไรค่ะไม่มีเจตนาจะทำอย่างอื่นแน่นอนพอดีว่า
คุณก็โพสต์แท็กเขาไปสิ
คือ อ๋อเราจะไม่มีการโพสต์แท็กเพราะว่ามันมันมันเกี่ยวกับในเรื่องของคดีค่ะ
ดูสิคุณดูสิว่าว่าว่าร้านอ่ะล่าสุดเขาโพสต์อ่ะสบายสบายชิวๆอ่ะเขาโพสต์ตั้งแต่ปีไหน
เอ้ารู้ได้ไงว่าหนูไปส่องร้านว่าโพสต์สไตล์ชิวๆหนูไม่ได้ส่องที่ร้านหนูไม่ได้ส่อง
พี่ก็ถามชื่อเพจร้านไม่ใช่เหรอ ก็รู้นี่ว่าว่าไปส่งมาไม่ใช่เหรอ
ป้าป้าป้าได้ชื่ออุไหมคะ
ไม่ค่ะ
อ๋อป้าไม่ได้ชื่อขออนุญาตนะคะ
ปัญญาอ่อนหรือเปล่าโทรมาหาว่าพฤติเหมาะสมเด็กตั้งปีนานนมแล้ว
ใครปัญญาอ่อนป้าแบบนึงป้าใจเย็นค่ะ อา
จะมาถามชื่อนู่นนี่ พี่
คือมีคนนึงอะค่ะ
เขาไม่ได้โง่
มาคอมเมนต์แล้วก็มาแช่งว่า
ว่าว่าโทรมาสื่อถึงอะไรมีอะไรพูดมาตรงๆเลย
ฉันเป็นหมอดูเป็นหมอดูแล้วก็
ไม่ต้องถามเจ้าของร้านชื่อมัน
นี่เหรอ
เออเป็นหมอดูแล้วก็
นี่เหรอ
แล้วก็แบบว่า ลูกมึงตายอ่ะขอให้ลูกตายอ่ะ
มีอะไรโทรมาเลยต้องการอะไรว่ามา
เออมาแช่งในไลฟ์สดใช่ปะ
จะได้อัดคลิปไว้
แล้วหนูไปค้นดูว่าเขาทำงานที่ร้านเนี้ยใช่ไหม
เบอร์นี้เขาไม่ใช้ตั้งนานนมแล้ว
มาที่ทำงานที่ร้านนี้หนูก็เลยลองโทรว่าจะแจ้งเจ้าของร้านว่าแบบว่าให้ดูแลพนักงานหน่อยแต่จริงๆมันเป็นเบอร์เขา
เราพูดมา ใครทำใครที่ไม่เหมาะสม
น่าจะเป็นเบอร์เขาแต่ว่าเขาเขามาแช่งว่า
แล้วทำไมต้องถามชื่อเจ้าของร้าน
ขอให้ลูกมึงตายพวกฉันเป็นหมอดูอะไรแบบเนี้ย ลูกมึงจะตายอะไรประมาณเนี้ยแหละ
เป็นบ้าหรือเปล่าเรื่องของพนักงานโทรมาถามเจ้าของ
นี่เหรอ
อืม
ร้าน
วางมาเลยค่ะ
ว่าเด็กไม่เหมาะสมแจ้งชื่อมาเลย
ขอเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราจะดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะป้านะ
วางเลยค่ะ วางมาเลยค่ะ
เด็กเรื่องเด็ก
ป้านั่นแหละคือเขาเป็นป้าป้าอุเขาชื่อป้าอุ คือคือเขาทำการไม่เหมาะสมจริงๆเอาจริงๆหนูแบบหนูไม่โอเค
อืม
To myself ไม่ต้องชนะใคร แค่ตื่นมาทุกวันและพยายามใช้ชีวิตให้เต็มที่ก็ถือว่าเราเก่งที่สุดแล้ว ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องแข่งขันกับใครแล้วชนะ หรือว่าต้องได้รับรางวัลหรือคำชมชมจากใคร เราต่าง